ประนมกรแนบอุระอัญชลี ยกจรดเกสีวันทาไทย อภิวาทด้วยเสียงเกล้านาจิตใจ เป็นจางพระประดิษฐ์ถวายพระศาสดา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสรู้กล่อมเกลาเกิดแกร่งกล้า เลิศพระธรรมทะเลอล้ำเทศนา ชี้ทางโปรดสัตว์ทั่วล่าพ้นทุกภัย น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยกับถวายความเคารพแด่หลวงพ่อปัญญานันทมุนี ประธานสงฆ์วัดปัญญานันทาราม ท่านพระอาจารย์พระมหาดรเฉลิมปิยทัสสีเจ้าวาด พระมหาสมพงษ์กตธรรมโม เจ้าคณะตำบลคลองหก ตลอดถึงพระเถรานุเถระทุกรูป ธรรมสวัสดีน้องสามเณรทุกรูป และเจริญพรไปยังญาติโยมบาสุอุบาสิกาสาธุชนทุกท่าน ผมสามเณรธนภัทรภูแสน เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้า พระสุตตันตปิฎก เล่มที่สิบเอ็ด ฉบับมหาจุฬา สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค ชานุโสนิพรามสูตร ว่าด้วยชานุโสนิพราม เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ครั้นในเวลาเช้า ท่านพระอานนท์ครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวร เข้าไปบิณฑบาตยังกรุงสาวัตถี ได้เห็นพราหมณ์ชื่อชานุโสนิ ออกจากกรุงสาวัตถีด้วยรถเทียม ด้วยม้าขาวล้วน ในว่า ม้าที่เทียมเป็นม้าขาว เครื่องประดับขาว ตัวรถขาว ประทุนขาว เชือกขาว ด้ามประตักขาว ร่มขาว ผ้าโพกขาว ผ้านุ่งขาว รองเท้าขาว และพัด วาลวีชนี หรือพัดหรือแส้ขนจามรีก็ขาว ชนทั้งหลายเห็นแล้วท่าน พากันพูดอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญ ยานประเสริฐหนอ รูปของยานก็ประเสริฐหนอ ต่อมาท่านพระอานนท์ที่เที่ยว บิณฑบาตในกรุงสาวัตถีกลับจากบิณฑบาตภายหลัง ฉันภัตตาหารเสร็จจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายอภิวาท แล้วนั่งณที่สมควรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานวโรกาสในเวลาเช้า ข้าพระองค์ครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวร เข้าไปบิณฑบาตยังกรุงสาวัตถีได้เห็นชานุโสนิพราหมณ์ ออกจากกรุงสาวัตถีด้วยรถเทียม ด้วยม้าขาวล้วน นัยว่าม้าที่เทียมเป็นม้าขาว เครื่องประดับขาว ตัวรถขาว ประทุนขาว เชือกขาว ด้ามประตักขาว ร่มขาว ผ้าโพกขาว ผ้านุ่งขาว รองเท้าขาว และพัดวรวีชนีก็ขาว ชนทั้งหลายเห็นท่านแล้วพากันพูดว่า ท่านผู้เจริญ ยานประเสริฐหนอ รูปของยานก็ประเสริฐหนอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์อาจทรงบัญญัติยานอันประเสริฐในธรรมวินัยนี้ได้หรือหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อานนท์อาจบัญญัติได้คำว่าญาณอันประเสริฐหนอ นั้นเป็นชื่อของอริยมรรคมีองค์แปดนี้เอง เรียกว่าพรหมญาณบ้าง ธรรมญาณบ้าง รถพิชัยสงครามอันยอดเยี่ยมบ้าง สัมมาทิฏฐิที่บุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว เป็นธรรม มีการกำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด สัมมาสังกัปปะที่บุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว เป็นธรรม มีการกำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด สัมมาวาจาที่บุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว เป็นธรรม มีการ กำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด สัมมากัมมันตะที่บุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว เป็นธรรม มีการกำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด สัมมาอาชีวะที่บุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว เป็นธรรม มีการกำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด สัมมาวายามะที่บุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว เป็นธรรม มีการกำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด สัมมาสติที่บุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว เป็นธรรม มีการกำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด สัมมาสมาธิที่บุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว เป็นธรรม มีการกำจัดราคะโทสะและโมหะเป็นที่สุด คำว่าญาณญาณอันประเสริฐนั้นเป็นชื่อของอริยมรรคมีองค์แปดนี้เอง เรียกว่าพรหมญาณบ้าง ธรรมญาณบ้าง รถพิชัยสงครามอันยอดเยี่ยมบ้าง พึงทราบโดยปริยายนี้แล พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดาได้ตรัสเวยากรณภาษิตนี้แล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า รถใดมีธรรมคือศรัทธาและปัญญาเป็นเอกะเมื่อ มีหริมีหิริเป็นงอน มีใจเป็นเชือก มีสติเป็นนายสารถีผู้คอยควบคุม รถนี้มีศีลเป็นเครื่องประดับ มีฌานเป็นเพลา มีความเพียรเป็นล้อ มีอุเบกขาเป็นธูป มีความไม่อยากได้เป็นประทุน กุลบุตรใดมีความไม่พยาบาท มีความไม่เบียดเบียน มีวิเวกเป็นอาวุธ มีความอดทนเป็นเกราะหนัง กุลบุตรนั้นย่อมมีความประพฤติ เพื่อความเกษมจากโยคะ พรหมญาณอันยอดเยี่ยมนี้เกิดแล้วในตนของบุคคลเหล่าใด บุคคลเหล่านั้นเป็นนักปราชญ์มีชัยชนะย่อมออกไปจากโลกโดยแท้ ท้ายที่สุดนี้ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลแด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญสุข เจริญชัยทุกท่านเทอญ นมัสการคณะพระอาจารย์ นมัสวัสดีญาติโยมสาธุชนทุกท่าน